สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาบุกรังตุ๊กแกผีนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชม โอ้ น่ากลัวมากเลยนะครับ ตุ๊กแกผีมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ตัวโคตรใหญ่เลย นะครับ ครับมาดูฝั่งนี้กันนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม บุกรังตุ๊กแกเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลยนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ เยอะมากครับ